안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับของเด็กไทยใน YG Lisa Blackpink แล้วก็ Baby Monster แพรและชิกิต้านั่นเองนะครับแคนนี่แล้วก็น้องแพรนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆพูดถึงกันอยู่ในทวิตเตอร์ก็คือเดือดกันมากๆเลยสำหรับการไปเลี้ยงฉลองไปกินข้าวร่วมกันนะครับของ Lisa Blackpink หรือว่า Lisa Onnie ของสาวๆ Baby Monster เด็กไทยนะครับอย่างแพรแล้วก็น้องแคนนี่นั่นเอง ทั้งสองสาวน้องแพรและน้องแคนนี่นะครับไปกินข้าวกับพี่ลิซ่าแต่ว่ารูปที่ทางรายการข่าวชื่อดังของไทยอย่างเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยนำมาลงไว้นะครับเป็นรูปตั้งแต่ปี 2021 แล้วเป็นข่าวตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับถูกปล่อยออกมาเนี่ยประมาณช่วงเดือนตุลาคมนั่นเอง ช่วงถือว่าห่างหายมานานหลายเดือนหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยแฟนๆเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าเด็กน้อย 2 คนที่อยู่ในรูปนั้นเนี่ยก็คือน้องแคนนี่แล้วก็น้องแพรนั่นเองแต่ตอนนั้นเองเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครรู้หรือว่าไม่มีใครสังเกตเท่าไหร่นะครับว่าเด็กไทย 2 คนหรือว่าเด็กน้อย 2 คนนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่ว่าในตอนนี้พอมีการประกาศเดบิวต์ Baby Monster ซึ่งก็เป็นวงน้องสาวของ Blackpink นั่นเอง หลายๆคนก็คือรู้จักแล้วว่าอ๋อสองคนนี้คือน้องแพรแล้วก็น้องแคนนี่นั่นเอง ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็เคยออกมาบอกด้วยนะครับว่ามีการพาน้องๆเด็กไทยใน YG เนี่ยไปทานข้าวไปช้อปปิ้งไปเที่ยวด้วยกันอยู่ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเหตุการณ์นั่นเองที่ลิซ่าพา 2 เด็กไทยจาก YG หรือว่า 2 เด็กไทยใน Baby Monster ไปเที่ยวไปกินข้าวด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันนั่นเอง ดูสนิทสนมกันมากๆเลยและพี่ลิซ่าเนี่ยก็ดูแลน้องๆดีมากๆเลยนะครับสองสาวเนี่ยก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดูร่าเริงมากๆแคนนี่คือเด็กผมทองผมบลอนด์นะครับแล้วก็น้องแพรคือเด็กผมดำนั่นเอง ในวันนี้เนี่ย Baby Monster เนี่ยมีคาดการณ์ว่าจะมากันนะครับต้องมารอดูกันว่า member คนต่อไปที่จะเปิดตัวมาเป็นคนที่ 5 ของเบมอนนั้นจะเป็นใคร จะใช่น้องแพรสาวไทยอีกหนึ่งคนในเบมอนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสาวญี่ปุ่น หรือว่าสาวเกาหลีก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆในตอนนี้แฟนๆกำลังพูดถึงกันอยู่เลยกับความสัมพันธ์น่ารักน่ารักของแทกุกไลน์แบบว่าอัปเดตใหม่นะครับมี2 member ชาวไทยเพิ่มเข้ามาแล้ว และก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักระหว่างพี่น้องร่วมค่ายนะครับเด็กไทยใน YG Lisa Blackpink แล้วก็แพรแคนนี่จาก Baby Monster นั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กไทยใน YG นะครับ Lisa Blackpink ด้วย แล้วก็ยังมี Baby Monster นะครับน้องแพรแล้วก็น้องแคนนี่นั่นเอง คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕.